หก ร้านดังพิษณุโลกนะครับ เรามาเริ่มจากร้านแรกคือข้าวมันไก่พังกี่ ข้าวมันไก่พังกี่นะครับข้าวมันไก่ร้อยปีเนาะเป็นข้าวมันไก่ที่ฮอตฮิตแล้วก็เป็นที่นิยมมากนะครับใบรู้จักร้านนี้จากคุณหมอที่โรงพยาบาลพิษณุเวชแนะนำมานะครับ จริงๆมีน่าจะมีหลายสาขาใบเคยไปกินสาขาแรกแต่เมื่อนานแล้วนะครับ วันนี้พอดี กินทำงานอะไรเสร็จแล้วแบบไม่สามารถไปทานร้านแรกทันก็เลยมาทานร้านที่สองนะครับ ก็รสชาติเหมือนกันเลยครับ อร่อย ร้านต่อไปนะครับ สเต็กปีนัง อยู่เวิ้งเดียวกับบุญถาวรเลยจ้า ไปกินกัน เริ่มจากจานเด็ดจานแรกนะครับ ไวๆแซ่บแห้งหมูตุ๋นอร่อยมาก อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา ไม่เคยกินที่ไหนแล้วอร่อยเท่าจังหวัดพิษณุโลกเลยจริงๆ มากินร้านสเต็กปีนังนะครับ ไม่กินสเต็กก็ไม่ได้แล้วนะครับ ขึ้นชื่อที่สุดคือ pork chop ครับ อร่อยมาก ปกติเขาจะเป็นสลัดสับปะรดนะ แต่บอยขอเปลี่ยนเป็นสลัดผักเพราะว่าไม่ค่อยชอบสับปะรดเท่าไหร่จ้า
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าจะคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกัน ใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอก
ร้านที่สี่ครับ แก้วเย็นตาโฟหน้าสถานีรถไฟ อร่อยต้นตำรับนะครับ กินตั้งแต่เป็นทหารเกณฑ์เมื่อปี เมื่อนานมาแล้ว
ทำไมเธอจึงใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้เรา
ชอบมากพิเศษก็คือพวกของทอดนะครับ ลูกชิ้นปลากับแป้งทอด อร่อยมากและฟรีจ้า
ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ร้านที่ห้าครับ ต.โต้งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นนะครับ พวกอาหารตามสั่งก็มีเด็ดมากแถวโรงพยาบาลมอนอจ้า
ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ถ้าฉันนี่เป็นคนธรรมดาทั่วไป ไม่ใช่ภาพสวยงามอย่างที่เธอวาดไว้ ขอถามสักคำหนึ่งจะมีสิทธิ์ไหมจะบอกคำนี้ไปกับเธอ เพราะฉันไม่ใช่คนมีเวทมนต์วิเศษเนรมิตดวงดาวให้เธอก็คงไม่ไหวที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างใน นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจ ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดีกว่าสี่พยางค์ ที่ฉันจะขอพูดไป รักเธอคนเดียวแค่เท่านี้ที่ใจของฉันมีคือรักใจเธอทุกนาทีที่เธอช่วยรักมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน ก็รู้ว่าเท่าที่มีไม่ได้มีเหมือนใครรู้ว่าเท่าที่เป็นไม่ได้เป็นเหมือนฝันที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างใน
ทั้ง หก ร้านนี้เป็นร้านที่เป็นความเห็นส่วนตัวของบอยนะครับว่าอร่อยแล้วก็ราคาแตะต้องได้นะครับ อยากจะแนะนำให้คนที่มาพิษณุโลกได้มาลองทานกันดูนะครับว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใครมาลองแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ จะได้แบ่งปันกันเนาะ
คือรักใจเธอทุกนาทีเธอช่วยรับมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนาน